สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ค่ะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างได้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ราศีกุมนะคะ ดูผ่านๆนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีเมษนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีธนูนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ พลังงานอาจจะมีสลับกันได้นะคะ Queen of Wands นะคะ The Sun Six of Cups Five of Cups The Tower ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขยับนิดนึงค่ะ คุณตอนนี้คุณมีความสุขกับการทำงานของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ คุณมี passion กับการงานของคุณนะคะ ตอนนี้งานตอนนี้งานของคุณนะคะกำลังมีความรุ่งเรืองนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้นะคะอาจคุณอาจจะมีความสุขกับการทำงานอยู่นะคะในขณะนี้นะคะแต่ว่าเหมือนในขณะนี้นะคะ มันมีบางสิ่งนะคะที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบกระทันหันนะคะ เหมือนเป็นฟ้าผ่านะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ มีผลกระทบต่อจิตใจของคุณนะคะ แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะทำให้คุณมีความเสียใจนะคะ มีความเศร้าใจอยู่ในตัวนะคะ เหมือนมีความผิดหวังอะไรบางอย่างมานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนคุณคิดถึงความทรงจำเก่าๆนะคะ ในอดีตนะคะ คุณคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ มีผลกระทบต่อจิตใจของคุณนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณเศร้า ทำให้คุณเหงา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เป็น Five of Cups นะคะ ในตอนนี้ ค่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดนะคะ ของคนที่คุณคิดถึงนะคะ ปิวเลยนะคะ ใบนี้ขอดูแล้วกันค่ะ Hermit นะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เก้าไม้นะคะ The Sun Two of Cups นะคะ Five of Swords ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะ เหมือนเขาและคุณนะคะ มีปัญหากันนะคะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ เขาแอบมองคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่นะคะ The Hermit ด้วยนะคะ เขาแอบส่องคุณอยู่นะ เขาอาจจะเป็นคนที่เก็บตัวนะคะ ชอบอยู่คนเดียวได้นะคะ ก็คือแต่เขาก็ยังคงสนใจคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ นักวิชาการได้นะคะ เขามองคุณอยู่ห่างๆนะคะ เพราะว่าเหมือนมีเรื่องที่คุณและเขาจะต้อง ต้องห่างหายกันนะคะ คือเหมือนแบบว่ามีปัญหากันนะคะ เขาก็ไม่อยากจะเข้าไปในความสัมพันธ์ในขณะนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะกลัวคุณก็ได้นะคะ เขาเลยได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆนะคะ แต่ว่าภายในใจเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารักนะคะ เป็น Two of Cups นะคะ มองตาแล้วรู้ใจกันนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ มีความผูกพันนะคะ คุณคือความสุขของเขานะคะ The Sun นะคะ คุณอาจจะมีความร่าเริงสดใสนะคะ เหมือนเด็กๆนะคะ เป็นความสุขของเขานะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ King of Wands เก้าเหรียญ Page of Swords Nine of Pentacles Five of Cups เขารู้สึกว่าตอนนี้นะคะ คุณมีออร่านะคะ คุณดูมีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ สิ่งที่คุณแสดงออกมาให้เขาได้เห็นนะคะ ถึงแม้ว่าภายในใจสำหรับแรกคุณอาจจะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่คุณอาจจะแสดงมาออกมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขามองเห็นคุณคือเขาดู ดูคุณมีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีออร่านะคะ มีผู้คนให้ความสนใจคุณนะคะ ในตอนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ เขามี passion กับคุณนะคะ เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ มองคุณอยู่นะคะ ส่องคุณตามสื่อต่างๆนะคะ เขายังคงมีความมั่นคงกับคุณนะคะ แต่เหมือนว่าเขาอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ ห้าถ้วยนะคะ มีความผิดหวัง มีความเสียใจนะคะ กับสิ่งที่เขาเคยทำลงไประหว่างคุณกับเขานะคะ มาดูฟังใจเขานะคะ เขารู้สึกยังไงนะคะ เจ้าสาวไฉไล แค่มี The Lover ยิ้มสู้ ปราสาททราย Four of Pentacles ฟังใจเขานะคะ เขารู้สึกว่า เขาเคยทำผิดพลาดไปนะคะ เคยทำบางสิ่งบางอย่างพังทลายไปนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาเสียใจนะคะ เขายังคงเก็บความทรงจำที่มีคุณและเขาอยู่ด้วยกันนะคะ วันเวลาที่ผ่านล่วงเลยไปนะคะ มันคงยังมันยังคงอยู่ในใจเขาอยู่เสมอมานะคะ เขาไม่เคยลืมนะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เขาขอแค่เพียงมีคุณอยู่ข้างๆนะคะ เขาอยากจะให้มีเรื่องมหัศจรรย์ที่มีคุณอยู่ข้างๆ อยู่เคียงข้างเขานะคะ แค่มีนะคะ เขาอยากจะยิ้มสู้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะมาดู ไพ่จิ๋วกันนะคะ ว่าอยากบอกอะไรนะคะ จะหลับตานะคะ ขอห้าใบนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ สี่ใบนะคะ ขออีกใบนึงค่ะ Eight of Wands Eight of Wands Page of Wands Seven of Pentacles The Hermit Nine of Cups ความรู้สึกของเขานะคะ ตอนนี้เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ เขามี passion กับคุณนะคะ The Hermit มาอีกแล้วนะคะ คือเขาก็แอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ มีความสนใจคุณนะคะ ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่กับใครนะคะ แล้วก็เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีหรือว่ามามอบถ้วยให้กับคุณนะคะ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ Eight of Wands นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ค่ะมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ค่ะไพ่บอกว่านะคะ สถานการณ์นี้นะคะกำลังจะดีขึ้นนะคะ จะมี abundance นะคะ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะ ก็ขอให้คุณทำใจร่มๆ ขอให้คุณทำใจสบายๆนะคะ กลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเองนะคะ เมื่อคุณมีพลังงานดีๆนะคะ สิ่งดีๆก็จะดึงดูดเข้าหาคุณนะคะ ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ